ดูด่วนทัพช้างศึกทีมชาติไทยประกาศรายชื่อลุยคิงคัพอีชิอิจัดเต็ม มีใครบ้างติดตามกัน ด้านมิเกลตอบกลับอิหร่านหน้าชาเลิกหน้าด้านการละครแต่ไม่ยอมรับ ล่าสุดฟีฟ่าเตรียมเรียกคุยหลังสร้างแมตช์สุดน่าละอาย ขณะที่ฟุตซอลไทยพร้อมหวดแล้วเกิดอะไรขึ้นบ้างติดตามในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยคลิปนี้จัดหนักจัดเต็มเรื่องราวของทีมชาติไทยกัน ช่วงแรกพูดถึงเรื่องราวของทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่กันก่อน เดี๋ยวจะมีโปรแกรมลงแข่งขันฟุตบอลคิงคัพที่จังหวัดสงขลานะครับ ในระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบห้า ตุลาคมนี้ ล่าสุดนะครับ มาซาทาดะอิชิอิได้ประกาศรายชื่อ ห้าสิบเอ็ด นักฟุตบอลทีมชาติไทยที่อยู่ในข่ายที่จะติดทีมชาติไทยออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โดยประกาศมาก่อน ห้าสิบเอ็ด คน แล้วเดี๋ยวจะคัดให้เหลือ ยี่สิบสาม คนในการไปลุยฟุตบอลคิงคัพ ดูกันหน่อยรายชื่อมีใครบ้างนะครับ ห้าสิบเอ็ด คนที่อิชิเลือกเอาไว้ ประตูเนี่ยมีสลานนท์ ปฏิวัติคำไหม มีกรกฎ พิพัฒน์นัดดา นี่จากระยอง มีกรพัฒน์นารีจันทร์จากลำพูน แล้วก็บุญเกียรติวงศาแจ่มจากอุทัยธานี ขณะที่กองหลังนะครับ มีสุพนันท์บุรีรัตน์ เฉลิมศักดิ์อักขี ธนบูรณ์เกษารัตน์ เควินเดดมรำ แล้วก็ชัยวัฒน์บูราณ จากการท่าเรือนะครับ แล้วก็มีสัญชัยนนทศิลา ชินภัทรลีเอากฤษดากาแมน แล้วก็ชนะพัฒน์บัวพันธ์ จาก บี จี ปทุม รวมไปถึงวาลิชชูทองนะครับ ขณะที่ในส่วนของ จากแบงคอกที่ติดมาเนี่ยมีนิติพงษ์เสรานนท์กับสุพันธ์ทองสง สงวุฒิไข้ควรจากเมืองทอง ศาสลักไหประโคนจากบุรีรัมย์ เจมส์เบลฟอร์ดจากอุทัย โจนาธานเข็มดีจากราชบุรี อภิสิทธิ์โสรดาจากราชบุรีนะครับ ธนิสรไพบูลย์กิจเจริญจากนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี แล้วก็มีจิรพันธ์ผาสุขันจากประจวบ เอเลียสดอเลาะจากบาหลี แล้วก็นิโคลัสมิเคลสันจากโอบิโอเดนเซ่นะครับ กองหลังเนี่ยไม่มีพี่อุ้มธีรทรบุญมาทันนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักเตะวัยรุ่นเจนใหม่ซะเยอะนะครับ ขณะที่ตรงกลางกันหน่อย กองกลางเนี่ยมีบดินทร์ผาลา ปฐมพล วรชิตพิรดล จากการท่าเรือนะครับ แล้วก็มีพี่เจชนาทิพย์สงกระสิน comeback กลับมาติดทีมชาติไทย แล้วก็เจริญศักดิ์วงกร อันนี้จาก บี จี นะครับ ส่วนจากแบงคอกเนี่ยมีรุ่งรัตน์ทิติพันธ์พ่วงจันทร์ วีระเทพป้อมพันธ์ อันนี้จากแบงคอกสามคน ส่วนเมืองทองมีปุรเชษฐ์ทอดสนิทกับคณะคำยกนะครับ บุรีรัมย์มีพิธิวัฒน์สุกิจธรรมกุล แล้วก็ลำพูนเนี่ยมีโฟแบร์อนันต์ยอดสังวานกับอัครพงษ์พุ่มวิเศษ ส่วนอุทัยธานีมีวิลเลียมเวเดเชอร์นะครับแล้วก็มีชิสนุพงษ์โชติจากขอนแก่น ชานรงค์พรหมศรีแก้วจากชลบุรี เอฟ ซี แล้วก็สองดาวเตะจากเจลีกนะครับสุประโชคสารชาติจากซัปโปโรแล้วก็เจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาจากอุระวะเรดเดมอนกองกลางเนี่ยไม่มีพี่ตังสารัชอยู่เย็น จากเรโนฟายามากุจินะครับตัวเก่าๆก็จะมีพี่เจชนาทิพย์สงกระสินมีพีระดลนะแต่ย้ำอีกครั้งว่านี่มันคือ ห้าสิบกว่าคนที่อยู่ในข่ายนะครับส่วนกองหน้าเนี่ย มีธีรศักดิ์เผยพิมายปรเมศอาจวิไลกรวิทย์ทัศาสุประชัยใจเด็ด แล้วก็มีสุวรรณเหมือนตารวมไปถึงแพทริกกู๊ดตัฟสันนะครับซึ่งนี่เป็นรายชื่อห้าสิบคนที่อยู่ในข่ายเดี๋ยว อี จี จะมีการตัดให้เหลือยี่สิบสามคนนะครับ แล้วก็จะประกาศกันในวันที่สามสิบกันยายนนี้นะครับก็เดี๋ยวรอดูส่วนนักกีฬาทั้งหมดเนี่ย จะมารายงานตัวในวันที่เจ็ดตุลาคมเพื่อเดินทางไปที่จังหวัดสงขลาก่อนจะลุยฟุตบอลคิงคัพนะครับเกมแรกวันที่สิบเอ็ดตุลาคมเจอกับฟิลิปปินส์เวลาสองทุ่ม แล้วก็รอบชิงเนี่ยวันที่สิบสี่ตุลาคมถ้าเข้าชิงก็แข่งสองทุ่มนะครับบัตรเข้าชมไปซื้อกันได้ที่ ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ ดอท คอม โหก็เรียกได้ว่านอกจากไม่มีนักเตะ ตัวเก๋าอย่างธีรศิลป์สารัตน์ธีรทรเนี่ยสองคนที่แฟนฟุตบอลให้ความสนใจก็ยังไม่มีรายชื่อในการลุยคิงคัพหนนี้นะครับก็คือจูดเบลกองหน้าจากลีกสองสเปนก็ยังไม่มีอิชิยังไม่เรียกมา รวมไปถึงเอราวันกานิเย่ดาวรุ่งจากโอลิมปิกลียงนะครับ ดูแต่ย้ำอีกครั้งว่านี่ยังห้าสิบเอ็ดคนอยู่เดี๋ยวจะมีการประกาศอีกทีในวันที่สามสิบกันยายนครั้งนั้นแหละจะ Official และจะ คัดให้เหลือยี่สิบสามคนนะครับคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกันบ้างเกี่ยวกับรายชื่อทีมชาติไทยในการไปลุยฟุตบอลคิงคัพยังคงเน้นงานสายเลือดใหม่แบบจัดเต็มอีชิมาแนวทางนี้แล้วถือว่าน่าสนใจแบบสุดๆเลยนะครับอ่ะคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเข้ามาพูดคุยกันได้จากนั้นคลิปนี้เก็บตกควันหลงเรื่องราวของฟุตซอลทีมชาติไทยกันอีกหนึ่งคลิปอย่างที่ทราบว่าโหในเกมที่อิหร่านเจอกับฝรั่งเศสในนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยมันสร้างดราม่าเป็นเกมที่แฟนฟุตซอลทั่วโลกเนี่ยรับไม่ได้ออกมาด่ายับคนในวงการฟุตซอลเนี่ยออกมาด่ายับเลยครับคุณผู้ชมทั้งโค้ชบราซิลโค้ชโปรตุเกสและหนึ่งคนที่ด่ายับก็คือมิเกลโรดริโก้เฮดโค้ชฟุตซอลไทยหลายคนสงสัยว่าทำไมมิเกลถึงขึ้นอะไรขนาดนี้คือผมจะพูดอย่างนี้ว่ามิเกลโรดริโก้เนี่ยนอกจากที่เขาจะเป็นในส่วนของเฮดโค้ชฟุตซอลไทยแล้วเนี่ยงานหลักๆของเขาเนี่ยก็คือเป็นประธานช่วยพัฒนากีฬาฟุตซอลระดับโลกนะครับคุณผู้ชม คือพูดง่ายๆมิเกลคือระดับปรมาจารย์เพราะฉะนั้นเขาเจอไอ้เกมแบบนี้เขารับไม่ได้แน่นอนเขาจึงโพสต์ด่าทั้งอิหร่านและฝรั่งเศสว่า มันเป็นเกมน่าละอาย จนล่าสุดเนี่ย หลังจากที่มิเกลโพสต์ด่าปรากฏว่าอิหร่านเนี่ยไม่ยอมแล้วก็จะฟ้องมิเกล สหพันธ์ฟุตบอลฟุตซอลอิหร่านเนี่ยจะฟ้องมิเกลว่าดูหมิ่น พร้อมเรียกร้องให้เอาผิดมิเกลด้วยล่าสุดมิเกลเดือดอีกรอบครับได้โพสต์ถึงอิหร่านกับฝรั่งเศสพร้อมกับแนบคลิปครับคุณผู้ชม แบบแนบคลิปว่าไอเหตุการณ์แปลกประหลาดในฟุตซอลในเกมอิหร่านเจอฝรั่งเศสที่เป็นการละครเนี่ย มันมีเหตุการณ์อะไรบ้างมิเกลไม่ยอมมิเกลด่ายับ มิเกลโพสต์พร้อมอัปเดตข้อความว่า หลังจากที่อิหร่านกำลังกำลังบอกว่ามิเกลเป็นคนโกหกแต่นี่คือบางส่วนที่เขาโพสต์จากเกมที่ฝรั่งเศสเจออิหร่านมันน่าอายและน่าอับอายจริงๆมิเกลบอกว่าอิหร่านและฝรั่งเศสเนี่ยคุณต้องการคลิปอีกไหมเขายังมีอีกเยอะในคอมพิวเตอร์คุณรายงานไปยังฟีฟ่าและ เอ เอฟ ซี เกี่ยวกับโพสต์แต่จริงๆแล้วคุณไม่สนใจอะไรจริงหรอกคุณก็จะแก้ตัวไปอย่างนั้นแต่มันทำให้ความรู้สึกคนที่ดูฟุตซอลทั่วโลกเนี่ยมันพังไปแล้วเพราะคุณสร้างการละคร แล้วก็บอกว่าอิหร่านและฝรั่งเศสเนี่ยนำความอับอายมาสู่อาชีพฟุตซอลที่เขารัก อิหร่านกับฝรั่งเศสทั้งสองทีมพยายามทำเข้าประตูตัวเองด้วยการคืนหลังให้ผู้รักษาประตูฝั่งตัวเองและหลายจังหวะมีหลักฐานและความน่าอับอายต่อหน้าฝูงชน และทีวีสาธารณะของฝรั่งเศสและอิหร่านก็คงได้เห็นแล้วที่พวกเขาตัดสินใจท้าทายกันด้วยลูกโทษสองจังหวะบนเส้นเขตโทษจากนั้นมันตลกมากเพราะไม่มีใครพยายามยิงเข้าประตูเลย แล้วตัวมิเกลบอกว่าเขาเป็นคนโกหกตรงไหนฝากบอกอิหร่านด้วยคุณยิงหนึ่งประตู โดยไม่ได้ตั้งใจเพราะประตูฝรั่งเศสโกงพวกคุณแล้วคุณก็ถูกบังคับให้เล่นแบบเกือบปกติไม่ใช่เหรอแล้วมิเกลพูดผิดตรงไหนมิเกลด่าแล้วก็บอกว่านี่คือโพสต์สุดท้ายของเขาเกี่ยวกับปัญหานี้ และเขาต้องทำงานอย่างหนักในเกมถัดไปเขาจะไม่สนใจแล้วจะฟ้องก็ฟ้องเลยเขามีหลักฐานที่จะแก้ตัวและที่สำคัญ แฟนฟุตซอลโลกคงตัดสินกันได้เอาสิครับโอ้โหมิเกลโคตรเดือดตอบกลับอิหร่านแบบจัดเต็มมากๆเลยแล้วก็ล่าสุดหลังจากลิเบียฟ้องฟีฟ่าไปแล้วให้ตรวจสอบเกมอัปยศแมตช์นี้ใช่ไหมคุณผู้ชม ล่าสุดเนี่ยฟีฟ่าออกมาแถลงถึงเรื่องราวดังกล่าวแล้วนะครับเขาบอกว่าฟีฟ่าได้รับทราบถึงข้อร้องเรียนทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์โลกเกี่ยวกับนัดที่อิหร่านเจอฝรั่งเศสแต่จะยังไม่มีการแสดงความคิดเห็นใดๆเพิ่มเติมในระหว่างการตรวจสอบกระบวนการนี้ทั้งนี้สหพันธ์ฟุตบอลฝรั่งเศสและฟุตบอลอิหร่านได้รับการติดต่อเพื่อขอความคิดเห็นแล้วหลังจากนี้จะมีการพูดคุยกัน แต่ผมรู้สึกว่าคงไม่ได้ให้ถอนออกแน่นอนอ่ะเพราะฟีฟ่าช้าเหลือเกินแล้วนี่คือออกมาแถลงเหมือนไม่แถลงอ่ะก็แบบเออรับทราบแล้วนะเดี๋ยวจะเรียกมาคุยแค่นั้นแหละ ก็เดี๋ยวรอดูว่าเรื่องจะเงียบหรือเปล่านะ รอติดตามแล้วกันโอ้โห บอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มแล้วดูเหมือนอิหร่านกับฝรั่งเศสจะไม่ยอมรับนะ อย่างอิหร่านจะฟ้องมิเกลล่าสุดโค้ชฝรั่งเศสบอกว่าเขาเข้าใจเลยว่ามันเป็นเกมที่รู้สึกประหลาดใจแต่จริงๆฝรั่งเศสก็ต้องเจอสถานการณ์แบบนี้เพราะอิหร่านเป็นอันดับสี่ของโลกก็เล่นตั้งรับถูกแล้วอะไรประมาณนี้ โอ้บอกเลยนะครับตอนนี้แฟนฟุตซอลทั่วโลกต่างเชียร์ไทยแล้วก็โมร็อกโกให้จัดการอิหร่านกับฝรั่งเศสให้ลีกตกให้ตกรอบในฟุตซอลโลกหนนี้ รอดูว่าไทยกับโมร็อกโกจะจัดการได้หรือเปล่าติดตามรับชมกันนะครับโดยเฉพาะไทยเจอกับฝรั่งเศสในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้เดือดแน่นอน หนึ่งทุ่มครึ่งทีสปอร์ตเซเว่นถ่ายทอดสดนะครับอ่ะคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกันบ้างในคลิปนี้ลองคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเข้ามาพูดคุยกันได้ใน YouTube ต้องซุยนะครับคลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ